สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับภูตะลึงพาชิม
พาทำด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันคะ
ขนมปังปิ้งหรือขนมปังย่างดีคะ
โอ้ยมาภูตะลึงทั้งทีเราจะทำเมนูธรรมดาได้ยังไง
ต้องทำเมนูยังไงคะ
ตะลึงสิคะ
ตะลึงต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 ึง
วันนี้เรามาเตรียมเลยค่ะ
อันดับแรกก็มีขนมปังค่ะ ขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เรามาตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ
ส่วนประกอบก็จะมีพาร์เมซานชีสนะคะ แล้วก็เนยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เกลือ ตามชอบเลยนะคะ ว่าเราจะชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรับแต่งได้เลยค่ะ ทำเลยค่ะ วิธี
ค่ะเราก็มาคนเนยกันค่ะ ให้มันละลายนะคะ เราต้องช่วยกันสามัคคีคือพลังนะคะ ตอนต่อไปเราก็ใส่ชีสนะคะ พาเมซานชีส
ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปให้มันเข้ากันนะคะ
พอเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าแล้วแต่ชอบค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็คนให้เข้ากัน
จะทาขนมปังนะคะ
จุดเตานะคะ
ง่ายไหมคะสำหรับเมนูนี้ แต่รสชาติเยี่ยมยอดนะคะ เดี๋ยวรอชิมกันนะคะ
ต้องทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ สังเกตตรงชีสนะคะ ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลอ่อน เราก็กลับด้านได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นสี น้ำตาลเท่าไหร่เราก็อย่าเพิ่งกลับนะคะ
วันนี้พบกับเชฟกระทะดำนะคะ จะลองให้คนที่เขามาดูชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติของเราจะได้หรือเปล่า เชิญเลยค่ะ
กลิ่นหอมฟุ้งเลยอ่ะ
มันหอมไหมคะ หอมน่ากินมากเลย กลิ่นหอมมาก เป็นยังไงคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
หน้าตาอาจจะออกมาไม่สวยนะคะ แต่ก็รสชาติได้นะคะ ลองชิมก่อน
นี่เป็น EP แรกนะคะ แต่ว่า EP ต่อไปจะทำให้ดีที่สุดกว่านี้ค่ะ ลองชิมกันค่ะ เจี๊ยะ
กินอีกเปล่า
เมนูหยัง ขนมปังจ้าเชิญจ้า ขนมปัง ชิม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  อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เยี่ยมไปไงคะ กินโชว์หน่อยกินโชว์